หนูชื่อน้องยินดีค่ะ
อ่า
น้องขากายค่ะ
โอเค
สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเราช่อง LNA นะคะ จะไปไหนกัน
จะไปไร่ค่ะ
จะไป
ไล่ใคร
ไล่พุ่งค่ะ
ไล่พุ่ง
ไล่พุ่งกระจี้
ไม่ใช่พุ่งกระจี้ ไล่แม่ เออไล่แม่ผู้
ใช่ จะไปไล่ที่เราปลูกอะไรไว้นะ
ฟักอะไร
ปลูกฟัก
ฟักทอง
แล้วก็
ฟักทอง
อะไร
ทอง
ฟอเอือกอ
มะละกอ
ฟาละกอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ่ะ
มะละกอ
ฟัก ฟักกับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะโตบ้างหรือยัง
จะมาอัปเดตให้พี่ FC ดูกันเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูว่ามันจะเก็บได้ยังเนาะ
เออ
ไม่รู้ว่าจะมีเยอะมีน้อยนะคะทุกคน
ใช่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้น้องยินดีเพิ่งเลิกเรียนนะคะ วันนี้เราจะไปดูไร่กัน
นี่ครับทุกคน เดินทางมาถึงไร่แล้วพี่ๆนะครับ แต่แดดร้อนมาก ช่วงนี้เป็นเวลา3 โมงกว่าๆนี่คือถังน้ำที่จะเอามาไว้ใต้ต้นไม้ที่มาปลูกวันนั้นนะ
โอ้น้ำแม่งน่าโดด ระบบน้ำหยด
เป็นน้ำหมกน้ำหยดนะพี่ๆนะเจาะแล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัตอุดไว้ ให้มันค่อยๆหยดลงมา ให้ต้นไม้เรานะคอยเติมอย่างเดียว
อ๋อขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไปไป
มีตัวแสบมาสองคนนะพี่ๆ ตอนนี้ฟักขึ้นแล้ว ฟักทองขึ้นหรือยังเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกใหญ่หรือยังนะครับ ฮะ ฮะ เออเก่งมากเลยหนูไม่ลบโอ้ทุกคน นี่ออกลูกแล้วนะ นี่เก็บได้แล้วลูกนี้ทุกคนเก็บได้แล้วทุกคนลูกใหญ่แล้ว
นี่เมื่อกี้มี
เออเอาลูกเล็กมาก
โอเคมากเมื่อกี้
อืม
เลยแม่นี่ของพวกเราใช่ปะ
ยายเขาทำอะไรวะ
ของนี้กี่ต้นวะสองต้นเดี๋ยวเอาไป
พอใจจะพูด
นี่จะไว้อย่างนี้พี่ๆเห็นไหมแล้วก็ดึงคัตเตอร์บัตออกมาให้น้ำมันหยดๆออกมา นี่ครับเป็นจะไหมพี่จะไหมนี่แรงเกินยังแรงเกินให้มันหยดๆก็พอดึงออกมาเบาๆนิดนึงให้มันน้ำมันหยดอ่ะ
มันจะได้อยู่ได้นาน
เออนั่นแหละโอเคทุกคนวันนี้ก็
วันนี้มาจ้ เจ้าหูเจ้าหู
เดี๋ยวพอวางถังน้ำเสร็จเดี๋ยวพาไปดูพี่ๆทุกคนไปดูฟักทอง
มาเนี่ย พอใจดีๆไอ้ผู้ใจไอ้ผู้ใจดูนู่นนะเมื่อวานนะผู้ใจอ่ะไปกับพี่ใช่ปะ
แล้วก็ฟัก
เมื่อวานไอ้ตัวนู้นอ่ะคู่เพียงนี้
นี่มันแหลกไปก่อนเลยไหมเพราะว่ามันขาดน้ำหลายวันอะ
พี่ได้ยินเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำพี่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอทำยังไงนะ
ไอ้ตัวนู้นน่ะ
ทำยังไงนะ มันทำอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวนู้นน่ะไอ้ตัว กับสีดำมันก็มี แล้วหนูก็กลัวมันแล้วหนูก็เปียกคนอื่นยิงไปหมดเลยอะ
ฮะ เออนี่ก็ปักมาหายไปไหน
มะพร้าวเหรอ
เออมะพร้าวอันนี้มะพร้าว
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ไงแม่
นี่ ยังไม่แตกออกมา
ไม่ใช่ตายแล้วเหรอ
ไม่ตายแล้วเดี๋ยวมันก็แตกออกมา
ดินแตกแล้ว
ออมได้ไหมออม
พี่ออมได้ไหมหนูให้อภัยถ้าพี่ออมทำหนูอย่างนี้หนูให้อภัยนะ
อะไรวะ
เมื่อกี้เอาถังน้ำไปล้นแผ่นเลย
อยู่นี่
ไหน ไหนหยดยัง อ๋อเนี่ยเริ่มหยดแล้วพี่เจอไหม เนี่ยเริ่มหยดแล้ว
เก่งนะ
มันจะค่อยๆหยด อันนี้มันหยดแรงอ่ะ
เขาจะไม่ได้ทำอะไรเขาจะไม่เก่ง ไม่รู้ว่าผมดีกว่า
ระวังคันลูกเอาเล่นตรงนั้นแหละไม่ต้องไป
น้ำมันไม่ถึงฟักเท่าไหร่เลยอ่ะ
ที่ยายเขาทำไว้
อืม
อย่าล้วงนะพอใจอย่าล้วงมั่วนะมันโดน
ถ้าฝนตกอีกสักรอบก็คงจะดี
งามไหมเนาะ
ฉีดยาเหรอ
อืม
มันขาดน้ำใบมันไม่ดี
เดี๋ยวบนกระบะไทยอีกสองถัง ไหน
ใช่ปะ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้เองถึงแค่ต้นเองอ๋อนี่อ๋อม ใช่ป่ะ เออนี่ต้นหนึ่งไม่มีไม้นี่โอ้ทำไมเฉาอย่างเงี้ย พวกไม้ถังหนึ่ง นะต้นหนึ่ง ไปเดี๋ยวไปกระบะไทย โหทุกคน จะบอกว่า แดดประเทศไทยโคตรร้อน อุ้ยอ๋อมตรงนี้งาม นี่ทุกคนเจอไหมนี่งามมากนะครับใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ประมาณนี้น่าจะเก็บได้แล้ว
เออประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้เก็บแล้วนะ
คิดว่าน่าจะได้อยู่ประมาณถุงหนึ่งเนี่ย
อืม
แล้วพรุ่งนี้ มันก็จะมีที่ส่ง ถ่ายรูปไปแม่ดู
เออถ้ารู้ไปก่อน
อีกกี่ผัก
อีกสามถังที่ยกเอง
อายัดพูดด้วยนะ
ตั้งกล้องอยู่ คือกล้อง
อะไรคะ
เอาไปจะไปต้นฟักทองไป
เดี๋ยวเราไปดูฟักทองกันไป
บ้าไอ้เล็กกลับไปไหน
อย่าเหยียบอย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบต้นฟักนะ
พี่อ้อมทำไมอันนี้มาพันเนี่ยมันต้องเดินผ่าน
เออนั่นน่ะอย่าเหยียบ
เฮ้ยมะละกอ
ไม่ใช่มะละกอฟัก
เฮ้ย
เออ
มะละกอ
อ๋อ
เฮ้ย ฮะ
มันคือฟัก
มันหมกในหญ้าก็มีนะ
โอ้
เดินระวังระวัง
เป็นเด็กบ้านอันนี้ได้ทำแบบนี้
เออระวัง
ไม่ล้ม ลูกพี่จะล้มอ่ะ เฮ้ยทำไมมันมีเยอะจังวะ อะไรกัน
อุ้ยตัวนี้เหี่ยวแล้วนี่ ใกล้ตายแล้วนี่ตัวเนี้ย เหี่ยวแล้วอ่ะพี่เล็กถือก่อน
เฮ้ยต้น
นะ
มะละกอ
ตรงนี้ก็ปล่อยแรงๆไปเลย
อเล็ก อเล็ก อเล็กจ๋าต้นมะละกอ
ไม่ใช่ <laughs> ใบปอสา
อันนี้ต้นมะละกอ
ดีลองอย่ากินนะอย่ากินนะ
ก็มีต้นมะละกอนะ
อันนี้คอยมาเติมน้ำให้มันเนาะ ให้มันค่อยๆซึมลงราก อ๋อโอ้โห เนี่ยไซส์นี้กำลังเก็บได้นะ
เก็บได้
เนี่ยทุกคนไซส์นี้คือกำลังเก็บได้ละ
ใช่เชื่อน่าจะอีก
เยอะเหมือนกันนะ
วันสองวันได้ไหม รู้ว่าไง
ทุกคนสังเกตว่าอ้อมเห็นปะ
ได้เยอะอยู่
มันออกเหลืองๆเพราะน้ำมันน้อยนะขาดน้ำ
เฮ้ย มะละ
อย่าเด็ดนะไม่ใช่มะละกอนะ
อย่าเด็ดนะแต่คันอย่าพอดียินดีจะจับคันมาก ดูดิลูกเล็กกำลังขึ้นเลยทุกคนดู
ไม่ต้องกลัวเดินผ่านมาเลย
โอเคเหลืออีกทางหนึ่งไปเดี๋ยวไปข้างหน้า เดินดูฟักไปด้วยครับพี่ๆนะครับนี่โอ้ยขึ้นทุกต้นเลยนะอ้อมเนาะ
ขึ้นทุกต้น
ใช่แต่มันแค่ยังไม่ใหญ่เนี่ยดูดิ
อเล็กหนูเดินตามอเล็กอยู่เนี่ย
โอเคดีมาก ว้าวคืองามนะ
เฮ้ยเจ็บ
น้ำแค่ไม่ถึง โอ้ตรงนี้สวยมากนี่นี่นี่ทุกคน นี่กำลังเก็บเลยเนี่ยกำลังเก็บเลยนะ
ได้หลายโลอยู่นะเนี่ย
นี่
อ้าวแล้วหนูจะเดินผ่านยังไงอะ
เฮ้ยไก่ปลาไก่ปลาไก่ปลาอ้อมไก่ปลา ไก่ปลาพี่ไก่ปลา
ไก่ป่ากับไก่บ้าน
ไป ทุกคนพร้อมเข้าป่าลุย ย่าม
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน
ฮึบ
ไม่พอนี่ใช่ไหม
ไม่พอทำมาไม่พอหรอก
จะเยอะ เออ ดีๆ ค่อยๆเดิน เดี๋ยวขาเป็นแผล เฮ้ยทำไมตรงนี้มัน เลื้อยมันตายมันขาดน้ำเหรอ
มันเหี่ยวเพราะน้ำไม่มี
อู้นี่ไง
ว้าวทุกคน ผสมผสานกันหมดแล้ว ผสมกันหมดแล้วทั้งฟักทองทั้งฟักเนี่ยพี่ๆ ฟักมาอยู่ปนกับฟักทองหมดแล้วพี่จะไหม เต็มจะฟักทองปะ อุ้ย นี่ พี่ๆสวยมาก มาดูโอ้โหมาเจอชื่นใจมากพี่ดูฟักทองดิ ดูฟักทองเราใหญ่มาก
ไม่ต้องมาเดินมาไม่ต้องเดินมายืนอยู่ตรงนั้น
โอ้ ลูกใหญ่แล้วก็งามนี่ลูกนึง
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปยืนตรงโล่งๆ
ยินดีไม่ต้องมานี่ลูกนึงพี่เจอไหม อุ้ยอันนี้ก็เป็นฟักที่อยู่ข้างๆกันนะ ดูเอามาถ่ายแม่ดูหน่อย นี่ มาดู
โอ้
นี่งามมากมีคู่กับฟักเลย
ใหญ่มาก
นี่มันจะหาดูก่อนนี่ลูกหนึ่ง เนี่ยฟักทองเจอปะ
แต่ฟักทองมันจะเก็บได้รอบเดียวนะแต่ถ้าฟักมันจะเก็บได้ตลอด
นี่ลูกหนึ่งครับพี่ๆนี่ นี่ยังเล็กอยู่นะ ยังเล็กอยู่นะ
หลายลูกอยู่ หลายลูกอยู่นะ
ฟักอะเยอะแต่ฟักทองไม่ค่อยเยอะหรอก โอ้โหลามไปที่ป่าแล้วออกไหม พี่กำลังหาคุยอยู่ว่า ตรงไหนที่มีฟักทองอีก
นู่นไงตรงข้างหน้านู่นน่ะมีลูกเบลเลอร์เลยเออ
นู่นเหรอ ตรงนี้ไม่มีเหรอ
นี่ขึ้นมาแต่เป็นลูกเล็ก
ตรงนี้เล็กอยู่
กำลังขึ้น
ฟักเยอะมากน้องออมโอ้ออมนี่ลูกนี่ออม
ลูกใหญ่อะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่เอากลางสายกลางๆอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายหน้าปกเลย
นี่ ต้องอุ้มอ่ะต้องอุ้มฟักทอง
<laughs> อุ้มฟักทองเหรอ
ทุกคนครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะสำหรับการปลูก
นี่ลูกนึง
ผักครั้งแรกฮะ
หนึ่งสองเนี่ย
ฟักทองเหรอ นี่ครับทุกคนนี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่งอุ้ยฟักทองไหนลูกอยู่นะอ๋อม ไหนโอ้มาถึงนี่เหรอ ว้าว
ขึ้นมา
เฮ้ยสวยอะ
สวยเลยไม่มีตำหนิเลยพี่
ไม่รู้ว่าเป็นการปลูกฟักทองที่สวยสุดแล้วมั้ง
<laughs> แต่ลูกใหญ่ลูกเมื่อกี้สวยนะ
ลูกสวยมากเงามากพี่ๆเป็นฟักทองสอนแดงใช่ป่ะตลาดสอนแดง
ใช่ทองส่วนสวย
จริงๆไม่ก็อยากบอกว่าของ
ฟักทอง
มีหลายลูกนะฟักทองอ่ะข้างบนอีกนะทุกคน
อืม
อเล็กถ้าฟักทองตอนที่มันจะฟักใช่ป่ะมันต้องเป็นสีเหลืองเหรอ
ใช่
ลุงกี้
มีความรู้นะเนี่ย
ใครไป
ใครสอนนะ
อันนี้
เคยกินเหรอ
มันเป็นนี้เลยลุงกี้ ไอ้ฟักทองเลยลุงกี้ที่บ้านยายหนูเคยกินอย่างนี้แหละ
เคยกิน ใครทำให้กิน
ยาย
อ้าวไม่ใช่พี่อ้อมเหรอ
ใครผัดฟักให้กินใครผัดฟักทองให้กิน
อเล็กป้อนหนูฟักทอง ฟักทองเผ็ดๆหนูกินได้ด้วยหนูกลืนลงไปตอนครั้งเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แบบไม่เผ็ดอ่ะ
เริ่มเข้าเรื่องเข้าราวแล้วนะ
เรื่องกิน
ยาวเลยนะเรื่องกินอ่ะจะพูดถึงเรื่องกินนะยาว
ก็นั่นแหละเคยหนูว่ากินแล้วน่ะฟักทองตัวนั้น
กินได้เมื่อกี้
อืม
น่ะ เคยกินที่หนูอ่ะ
อืม
ชอบกินตอนที่หนูบ้านล่างอ่ะ
อ่าฮะ
หนูกินแล้วแบบมันอร่อยอะไรอ่ะ
อืม บ้านล่างคือบ้านใคร
คือบ้านของยายน้องแหละ
ยายน้องฮันแหละ
บัญญานะ
บ้านย่าเออ
เออ
หนูก็รู้ว่าทำไมมันอร่อยก็กินไปเถอะเนาะอย่ามาวุ่นวายเนาะ
เออ
ก็นั่นแหละก็กินไปเถอะไม่ต้องวุ่นวายอะไรใครมาละ
เออ เริ่มไปเรื่อย
มัวตัวนะ
ก็นั่นแหละเป็นคุยกันเลย
ไปโรงเรียนวันนี้คุณครูสอนอะไรบ้าง คุณเนียนนั่งตักฉันนะเนี่ยคุณเริ่มปวดขาแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ฮะคุณครูสอนอะไรบ้างไปเรียนอะ
เอาดีเอาดีครูสอนอะไรบ้าง
เร็วๆอย่าทำหน้าเหมือนลิงสิ
โอเค คุณครูบอกว่าคุณครูอ่ะให้หนูทำกิจกรรมอะไรไม่รู้
คุณครูพาทำอะไรวันเนี้ย
คุณครูอ่ะหนูอ่ะกำลังดูดนมอยู่ใช่ป่ะแล้วหนูก็ดูดนม หมดเต็มถุงเลยอ่ะ
หมดถุงเลย
ใช่
ก็วนมาเรื่องกิน
คุณแล้วมีคนชมไหมว่ากินแบบเก่งมากเลย ชมว่าไง
หนูกินข้าวสองจานด้วย
โอ
โอ
หนูกินไม่
้
้
อิ่มเลยอะแบบหนูกิน
วันนี้ครูพากินอะไร
กินแอปเปิ้ลแล้วก็แกงเผ็ด
แกงฮะแกงเผ็ดกินได้เหรอนักเรียนเด็กอ่ะ
แล้วก็
กินได้เหรอแกงเผ็ด
หนูชิมก่อนแล้วหนูก็แบบว่ามันเผ็ดเกิน
อือหือ
เผ็ดจนหนูอะ ร้อนจุกเจ็บเนี่ย
อืมเผ็ดจนร้อนเลยเออ
ตัวร้อนเนี่ย
อ่า
แม่
แล้วยังไงแล้วได้กินไหมสรุป
ไม่ได้กินละ
อ้าวสรุปได้กินหรือไม่ได้กิน
แค่เฟิร์นน้ำซุปมันเฉยๆ
อ๋อแค่ชิมแล้วรู้สึกเผ็ดก็เลยไม่ได้กินต่ออ๋อ
แคสทีมก็เลยไม่ อ๋อ
แล้วหนูก็กินอย่างอื่นอะ
อ่า
อ๋อ พอใจมานี่มาให้สัมภาษณ์หน่อย
มาตามพอใจบ้าง
มาคนต่อไปมา ไปหมดคิวเธอหมด
มา
มาพอใจคนต่อไป
มาพอใจเดินมา
อะไร
พอใจ พอใจเคยกินอะไรบ้าง
ไปกินเผ็ด
เคยกินเผ็ดๆกินอะไรอ่ะ
กินตัวเดียวเผ็ด
กินก๋วยเตี๋ยวไปเลยอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆก๋วยเตี๋ยวใครป้อนใครป้อน
หนูเอง
หนูกินเองใครซื้อให้
ยาย
ยายซื้อให้นะ
พุ่งเอง
อ๋อยายกับลูกนะ
แต่พุ่งไก่
อืมอืม
เฮ้ยฟักทองนี่หว่าฟักทองนี่หว่า
แล้ว <laughs>
ไอ้คันว่ะคันว่ะ
นี่ทุกคนมา
คันยาวันนี้ไปจับคัน
ดูฟันพอใจนะพอใจหยิบฟันให้พี่ FC ดูดิ <laughs> ฟันมีฟันแฝดด้วยนะคะ
คำพูด
ฟันผุ
ครับพ่อ <laughs>
เออนึกเคยเป็น
ฟันผุต้องไปหาหมอไหม
ไม่อยากกินไปคัน
อ๋อต้องแปรงฟันทำไมไม่ไปหาหมอ
แต่เนื้อแกงคันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวหนูแปรงฟันนะ
อืม
ถ้าฟันผุเยอะๆต้องไปหาหมอนะ อ่ะ
จะแกงคัน
จะไปฟัน <laughs> ไม่ไป
แม่ดูไหน
แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นี่ไง
ว้าว
<laughs>
เอาแกล้งตายดิแกล้งตายแกล้งตายดิ
เออไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนอีกไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เฮ้ยพอใจเป็นอะไร
โอเคทุกคนก็ วันนี้มาดูพืชผลผักต่างๆที่เราปลูกไว้ก็ ถือว่าโอเค โดยรวมมันก็ไม่ผิดหวังนะทั้งฟักแล้วก็ฟักทองขึ้นสวยมากแล้วก็ขึ้นเยอะมากนี่ขนาด หาน้ำไม่ค่อยมีทุกคน ถ้ามีน้ำแล้วผมบอกเลยว่า งามแน่นอน แล้วเป็นดินแรกของการปลูกผักเนี่ยปลูกอะไรก็แล้วแต่มันจะงามไปหมดทุกคน ฟักทองหลายลูกเลยนะอ๋อมเนาะ ยังขึ้นไม่หมดนะยังมีลูกเล็กอีก มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆพี่ค่อยๆขึ้นตามกันมาเรื่อยๆนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราพักกันเสร็จก็เดี๋ยวก็กลับละเดี๋ยว มืดค่ำอีก หลานๆมากันด้วยนะ เป็นไงอ๋อม
ได้ไหม
พึงพอใจไหม เออคือ
ไม่มีน้ำเสียดายถ้ามีน้ำนะ
ไม่ <laughs> แต่ออกสวยมากฟักทองออกสวยมาก
น่า จะเป็นดินแรกที่ว่าปลูกพืช มันก็เลยสวย แต่ถ้าเป็นดินที่เขาเคยปลูกอันนั้นอันนี้มาก่อนอ่ะมันจะ
ตำหนิไม่มีเลยอ่ะ
ไม่ค่อยสวย ข้าวโพดหักไปแล้วนะ หักไปกินแล้วข้าวโพดข้าวโพดอ่อน
หาไปจิ้มพริกกันนะ โอเคทุกคน ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ support ให้กำลังใจพวกเรา
เดี๋ยวเราไปดูแตงโมกัน
มีคำแนะนำหลายคนเลยที่นำมานะช่วงที่ทำ
ใช่เยอะ
ผักเนี่ย
อันนี้เรา ปลูกแบบเล่นๆพี่ๆไม่ได้จริงจังมากมายเราปลูกแค่ ทดสอบเนาะ ยังไม่ได้แบบลงแบบฉีดยาใส่ปุ๋ยอะไรให้มันแบบนี่
ใช่
ถ้าเราเดี๋ยวปีหน้าถ้าว่าได้ทำอีกเดี๋ยวเราเตรียมใหม่เนาะ ตั้งแต่ฝนเนิ่นๆเลยเนาะ อันนี้เราปลูก หลังฝนนิดนึงน้ำมันไม่ถึง
แม่อยากกำหนดเถอะนะ
แต่อย่าทำซุ้มเลื้อยนะอ๋อมเนาะ ให้มันเลื้อยเก็บง่ายเนาะ
มันเลื้อยมัน พืชมันน้ำหนักเยอะมันเหมาะกับพวกแตงพวกถั่วพืชที่มันเบาๆเลื้อยแต่พืชมันน้ำหนักเยอะ
ไก่แตงโมอยู่ไหน
แตงโมอยู่นี่
ยังรออยู่เหรอแตงโมเนี่ย ยังมีเหรอแตงโม แตงโมแตงนี่ไงตอนนี้ฟัก
เชื่อไหม น่าจะไม่เหลือแล้วแหละแตงโม แตงโมยิ่งหนักเลย นี่ไง เนี่ย
ไม่น่ารอดอ่ะ
เหลืออยู่แต่ไม่น่ารอด
เฮ้ยดอกออกแล้ว ดอกออกแล้วพี่ใช่ไหม แต่น่าจะไม่รอด
รอลุ้น ถ้าฝนตกอีกสักหน่อยอะเนาะ
เฮ้ยยังไม่ดูฝั่งนี้เลยฝั่งนี้มีหรือเปล่าออม
ฝั่งนี้โตช้านิดนึง เพราะว่าฝั่งนี้เขา เรื่อยๆ
แต่ดอก
อุ๊ยแต่ดอกออกเยอะเลย
ออกเยอะมากฝั่งนี้นะครับพี่ๆนี่
นี่กำลังจะเป็น ลูก
เรากำลังจะเป็นสาวหรือเปล่า นี่มีลูกเรื่อยๆแล้วพี่ๆใช่ไหม
นี่ อันนี้กำลังจะเป็นหนุ่ม
<laughs>
กำลังจะเป็นหนุ่ม
กำลังโตแล้ว
<laughs> ไป วันนี้มาอัปเดตให้ VFC ชื่นใจ <laughs>
มีคนถามมันด้วยไง
ใช่
พี่ๆถามว่าไล่ไปถึงไหนแล้วก็เข้ามาดู
เราก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามาเพราะว่า ยุ่งๆเนาะ วางแล้วเข้ามา มันปลูกทิ้งไว้เฉย
ใช่ โอเคทุกคนเราขอปิดคลิปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าพี่ๆนะเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีตอนเรามาเก็บ
ใช่ค่ะ
พืชผลอีกทีนะครับพี่ๆ
ใช่
โอเคสวัสดีครับผม
ก็ ฝาก PFC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ